นี่นะครับกำลัง จะลงเสาวันนี้นะครับ
Kenapa dia orang tu?
ไม่ค่อยนะ
Wah, no.
ผมอ่ะ
Masih.
นี่พ่อกำลังขุด หลุมห้องน้ำนะเขาเรียกอะไร
มา
สำหรับวาง เขาเรียกอะไร ที่ใช้เป็น หัวห้องน้ำนะครับผม นี่
นี่คืออะไรนี่คือในสื่อสารว่าละ
เดี๋ยวผมตอนนี้กำลัง ตีเส้นวางเส้นไว้แล้วก็เดี๋ยว
เนี่ยใช่ไหมจีมันก็เรียกว่า
จะมีการ เอาเสาลงแล้ววันนี้ เนี่ยนะครับผม เสาก็เตรียมไว้แล้วนี่ ขุดหลุมไว้นะครับผม สร้างบ้าน เป็นบ้านของน้องชายนะครับผม วันนี้มาช่วยงานนะ มีน้ามาด้วยพี่ชายมาด้วยมากันหลายคนครับ ทำเลดีครับผมเนี่ยแถวเนี้ย ใครสนใจที่ก็เข้ามาถามได้ยังพอมีอยู่นะ งานหนึ่ง น่าจะว่าเขาบอก 350,000 400,000 เนี่ยครับผม มีการผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ วางดาวได้นะครับผม ไม่บังคับให้จ่ายสดนะครับผม หรือมีตังก็จ่ายสดไปเลยครับนิดเดียวแล้วก็สร้างบ้านได้เลยครับ นี่ครับ ทำเลสวยนะ บรรยากาศก็ดีครับที่นี่ เพื่อนๆตอนนี้เครนกำลัง ยกเสาลงอยู่นะเนี่ย พูดถึงก็เห็นคนช่วยอยู่ เอาแล้วนะครับผม เคลื่อนย้ายแล้ว
如果交完时候，说些没得不得的。
ตอนนี้ก็ได้โครงหลังคาเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆกำลังเทพื้นอยู่ ยังไม่เสร็จดีนะผม นี่คือบ้านน้องชายนะผมแม่มา คุมงานอยู่ วันนั้นที่ผมได้ถ่ายให้ดูในช่วง วางเสานะครับผม ตอนนี้ได้ประมาณนี้ตอนนี้งบไป200,000แล้วนะครับผม เป็นรูปเป็นเค้าโครงแล้วนะฮะ แต่ลองรอชมต่อไปว่า งบอีกเท่าไหร่ถึงจะเสร็จนะผม ให้มีคนงานมาปูพื้นให้อยู่นะผม ลักษณะประมาณ8x8นะครับผมกว้างยาวนะครับผมบ้านเนี่ย ถือว่าใหญ่พอสมควรนะ ณตอนนี้ก็ทำการเขาเรียกว่าก่ออิฐก่อบล็อก ไปตอนนี้ไป 80% แล้วครับผม เนี่ยกำลังปิดเขาเรียกว่าตรงจั่วนะครับผม เอาฝ้ามาปิด นะครับจากแรกที่ลงเสา จนถึงทำบ้านได้ขนาดนี้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูข้างในนะ
ห้องครัวอยู่ตรงไหนนะ ห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยอาจจะเป็น <coughs> เนี่ยเพื่อนๆตอนนี้ ข้างใน เสร็จหมดแล้วนะครับผม ความจริงจะทำห้องหลายล็อกแต่ตอนนี้งบมันไม่พอนะผม ในบ้านน้องชายนะผม ซึ่งใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลย เนี่ยนะผม นี่ จะทำเป็นห้องครัวนะผม บรรยากาศดีครับ ดูเขาสร้างบ้านกันอยู่เนาะตอนนี้ แถวนี้เป็นน่าเป็นที่นาของชาวบ้านหรือว่า ในทุนเขาปล่อยขายนะผม นี่บรรยากาศดีครับ นี่ทรงฝั่งนี้ครับทรงฝั่งนี้ครับส่วนนี้ 80% แล้วครับผมเลยอีกนิดๆหน่อยๆนะ ทางเข้ามี2ทางครับ ทางที่ขึ้นมาจากทางนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นที่ผมขึ้นมามันมีเป็นล็อกๆครับผม ประมาณนี้เพื่อนๆนะนี่ก็ยังทำอยู่เลย